สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเอ้า รถจมบ่ ให้รถจมบ่ <laughs> โอ้ยเอารถแรงมาลากเว้ย โอ้ยถอยไม่ดีมีจมครับ รถเสียแจ็ค สายแรงนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูครับ คันนี้จะลากขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขึ้นเฉยเลยอ่ะผู้แรงแต่ว่า เอาเศษ ขยะมาทิ้งครับ อันนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ เดี๋ยวมาดู ลากคนละทีหรือเปล่า โอ้อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อใหญ่ๆ คันนี้จมบ่ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับจะจมไหม อย่าเพิ่งไปเด้อคันนู้นน่ะ แต่คันนี้จมยากครับเรารู้เหลี่ยมแล้วไปอีก อู้ กล้า <laughs> ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ มันแรงอยู่แล้วคันเนี้ย โอ้ยที่ตรงนี้มันน้ำเยอะเลยว่ะ บรรยากาศดีมากเลยอะ ไม่มีใครมาตกปลาครับแถวนี้ หรือว่าเขาห้ามตกปลา เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาห้ามตกปลาหรือเปล่า โอ้นี่ห้ามเลยครับ ห้ามจับปลาครับ โอ้เสียงไหม อันนี้โซนอำเภอบ้านกรวดนะเป็นหนองน้ำใหญ่มาก ไม่ค่อยมีฝนครับ น้ำก็เลยแห้งๆนี่แหละ